สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆเ,เพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลท,ที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทสองปศนี้นะครับท่านเรามาดูขราวว่าจะเป็นปีปศอะไรมั่งครับและที่สําคัญคือเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านเพราะว่า ทุกวันนี้ที่จะหาเหรียญสิบบาทพระศียรเด็กนี่ยากมากครับท่านกว่าจะเจอได้นะครับท่านส่วนมากแล้วเจอจริงๆก็คือพระเศียรใหญ่ครับท่านพระเศียรใหญ่ครับท่านส่วนมากเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับท่านผมเห็นรถไอกองกระสาบเข้ามาแถวที่ผมอยู่สองสามรอบแล้วครับท่านห้าปีวันนี้ประมาณสามสี่รอบแล้วครับเยอะเลยครับที่เข้ามาแรกครับแรกเอาเหรียญสิบบาทเก่าๆนี่เอาเหรียญใหม่มาแลกครับท่านล็อ ก็มีล <empl a guard ara> hmm. ูกค้ามีคนออกไปแลกเยอะเพอสมคงวรนะครับสันแล้วนี่แหละครับสันเป็นสายเหตุที่ว่าทําไมในระบบบนเวียนแล้วเหรียญสิบบาทเศษเด็กมันถึงหายไปหมดครับรันเรามาดู้าวว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสาหรับ2องเหรียญสองพศนี้นะครับนี่ครับดูเหรียญแรกก่อนแล้วกันครับ่านลักษณะของเหรียญจะเป็นแบบเดียวกันหมดครับ่านคือลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2องสีตัวติดนะครับ่านคิวปุ่นนิเกิอยู่ด้านนอกตัวด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยนี่ครับสวยงามกันนะครับ สีทองจะกลายเป็นสีดำปีล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทําการล้างสังคมสาดอะไรเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลาทาการด้วยนะครับเหรียญลอยดำปีเลยครับภู<ค><ณ>วิพลอดุลยจดชอยู่เบื้องหน้าพงค์ท่านส่วนด้านหลังก่อละแค่การที่เก้าครับท่านแล้วมาดูบนลงรูปพง์ท่านดูสครับคมชัดเจาะไหมโอ้โหสวยงามมากครับท่านไล่จากด้านล่างขึ้นมาเรยครับด้านล่างนี่ครับแล้วก็มาเบื้องหน้าพง์ท่านนี่ครับแล้วก็รเสียรพงท่านแล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับ สวยงามมากครับท่านไม่มีรอยบุบรอยี้อะไรมากมายครับมีมีแน่ครับตำหนักตำหนีมีแน่แต่ไม่เยอะครับท่านสำหรับเดือนนี้รู้สึกว่าโอเคมากเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับท่านเรามาดูขอบเฟืองเดือนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับขอบเฟืองเดือนนี้ครับนี่ครับโอ้โหครับดูใกล้ไปเลยครับก็โอเคอยู่นะครับท่านรอยบุบรอยี้ก็มีครับและการสือเราก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับท่านดูครับคมชัดมากเลยครับท่านขอบเฟืองสำหรับเรียบนะครับนี่แบบนี้นะครับ โอ้โหโอเคอยู่นะครับนี่คืามีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดานะครับกองเหรียญที่ผ่านกันใช้นั่นแหละครับท่านจะไปคิดอะไรมากเลยครับยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วแต่มากๆอย่างน้อยแค่นั้นเองครับสหรับเหรียญที่ผ่านกันเชครับคือพูดง่ายๆคือเวลาหลุดมือนี่ครับมันจะเอาเหลี่ยมลงก่อนแน่นอนครับท่านเอาเหรียญด้านนี้ลงก่อนครับครับส่วนมากจะจะเอาด้านไหนลงมันไม่แน่นอนครับท่านเพราะว่าถ้าหลุดมือเรานะครับท่านมาดูด้านหลังครับว่าเหรียญนี้เป็นปีบัอะไรนะครับด้านเหรียญนี้ครับประเทศไทยครับ อักษรบิลพศซองตรงพันห้าร้อยห้าสิบกับท่านสองห้าห้าสิบเอยสองห้าห้าหนึ่งนะครับท่านดูไม่ชัดครับตาไม่ค่อยดีครับท่านพอซอสองห้าห้าหนึ่งนะครับท่านสำหรับปีสองห้าห้าหนึ่งนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านส่วนตรงกลางคือวัอดอนุรักวราลังตามตม,มาใหมนี้คือแม่นเจ้าพรยาแล้วล่างจุดเบบกิสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอัลเลยนะครับสําหรับปีพอซองตงพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยจำนวนตามเลยคืที่เท่าไหร่เออเดี๋ยวดูคู่มือแป๊บหนึ่งนะครับท่านไม่ต้องรี ตัว551นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่108.9ล้าน165,360เหรียญนะครับท่าน108.9ล้าน165,360เหรียญนะครับท่านในระดับกรุ๊ซีนั้นออยู่ที่เหรียญละ50บาทตอนนี้ครับท่านอยู่ในที่ญที่8ก็ใช้หลือครับตกอยู่ที่เหรียญละ12บาทถึง15บาทเท่านั้นเองนะครับมาดูเหรียญที่2ครับนี้ครับดูไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยลักษณะของเหรียญก็เป็นแบบลักษณะเดียวกันนะครับท่านทีก็มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีผสมอะไรครับนี่ครับ อักษรบิวสามตัวชิดกันอยู่ตัวนี้สีหางออกมาที่หนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี่สำหรับเพื่อผู้พิการทางสายล้านะครับเนี่ยจะได้เอามือรูบๆคำดูว่าเป็นเยรียอะไรนะครับพอช่อสองฝันเอ้ยมืดเลยพอชอ่อทองันห้าร้อยสัญญุขิดกับท่านเหรียญปีพศทองฝันห้าร้อยสัญญุข็ดเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่นนบานเราบุดูข่าวว่าจะผลิตเยอะเท่าไหร่ครับสำหรับปีพศน,นี้นะครับท่านส่วนตรงกลางก็เช่นกันครับวัตรุดรลาบ วลล่าราลมครับตามลงอันนี้คือแม่นานจ้าพยาดนล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบาทอลัลบน,นะครับเรามาดูครับว่าปีพศสองพันห้าร้ยสาเกดปีพศนี้ครับจานวนาการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับจํานวนเราบอกความก,กว้างคนเดนก่อดีก่อนครับความกว้างคนงนอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรำนักแปดจุดห้ากมนะครับท่านจานวนการตนะครับสำหรปีสอนห้า้อยสามเกดนีหนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเดียนนะครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเดียนนะครับท่านในระดับยูนิเท็นะครับว่าอยู่ที่เรียวละหนึ่งร้อยบาทครับท่านหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับในขั้วสูงอการนะครับสำหรับหนึ่งร้อยบาทนี้ในจํานวนที่ผลิตยเยอะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเดียนเนี่ยไม่สำหรับเลยนะครับท่านสุลีน